หนูอยากเข้าใจมากขึ้นค่ะ คือหลาย ๆ คนนะคิดคำว่าต่อรองอะแต่ไม่ได้รู้เป็น
ครับ
detail ว่าต่อรองคือต่อรองประกันตัวว่าเธอเลียฉันห้ารอบ เดี๋ยวฉันอมให้เธอสิบจังหวะหายใจ
อืม
คือต่อรองในเซ็กคืออะไรคะหมอเอเพราะเราไม่ได้มี fetish
โอเค แล้วดีแบบนั้นไหม ดีแบบว่าเสียวไหมแบบ sexual arousal เสียวทางเพศอะ เอาง่ายๆทำให้เราเกิดอารมณ์อะ
เสียว เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการจับร่างกายเรา
อ่า
แล้วมันรู้สึกว่าพอดูแล้วมันลิ้นอะความนุ่มของลิ้นโดนเท้า
อ่า อ่า
นิ้วเท้าเราที่เรารู้สึกว่า โอ้าฉันน่าจะขัดมันให้ดีกว่านี้
ไม่อย่างหนึ่งพี่จะบอกนะว่าทำไมทำไมนุ่มลิ้นรู้ไหมเพราะว่าเขาเป็น
ค่ะ
foot fetish เขาถึงเลียเท้าเก่ง ถ้าเป็นคนอื่นมาเลียเท้าก็จะไม่นุ่มเท่าเขา การใช้ลีลา <laughs> การใช้ลีลาของลิ้น
ทำไมหมอเอรู้อะ จริงเหรอ
กับของริมฝีปากจะไม่เท่าเขา
จริงเหรอ หลังจากนั้นน่ะ หนูทำ foot job
อ่า
หนูไม่รู้หนูเคยบอกที่ไหนมานะ แต่คือบอกเลยว่า
อ่า
foot job ปกติ hand job มันคืออย่างนี้ใช่ไหมทำกับมือ
อืม
อันนี้คือ foot job ทำไมรู้ไหมคะ ขออนุญาตนะคะ
อ่า
มาทำอย่างนี้ โซนี่คือ
อ่า
นี่คือ นี่คือจูใช่ไหม
อืม
มันคือการเอาเท้ามาทำอย่างเงี้ยแล้วทำอย่างนี้ทุกคน
อ่า
นี่คือ foot job
สวัสดีครับ ผมพี่หมอเอ หมอดูนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง Doctor Ae Story เรื่องเล่าพี่หมอเอ และนี่คือรายการ Sexlab Lab มันคนพัน X ครับ คุณผู้ชมครับ เราอยู่ด้วยกันมาหลาย episode แล้วนะครับ คุยเรื่องของสุขภาพเพศ วันนี้เราอยู่กับติช่าครับ เนื่องจากติช่าเนี่ยเป็นคนหนึ่งซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องเพศนะครับ ขอปรบมือต้อนรับติช่าครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Hello everyone
สวัสดีครับไม่ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมพี่บอกว่าเชี่ยวชาญเรื่องเพศ เพราะว่าติช่าจบ
ค่ะ
Clinical Sexology ด้วยอ่า
นี่
เพศวิทยาคลินิกใช่ไหมครับ และนอกจากนั้นเนี่ยติช่าก็ทำรายการเรื่องเพศไง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องนอนเรื่องบนเตียงกันชื่อรายการชื่ออะไรนะ
ชื่อรายการจริง ๆ อยากให้หมอเอเป็นคนพูดแต่หนูเป็นคนพูดคนแร้กก่อน
ไม่ได อ่า
รายการชื่อง่ายนะคะก็ I can teach เนี่ยค่ะรายการ
อ่าพี่พูดบ้างนะ โอเค
<laughs> ใช่ต้องงี้ต้องได้
โอเคโอเค
energy นี้
เอาบ้างบ้างโอเค
รายการหนูค่ะ ชื่อว่า
I can teach <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรพี่ได้แค่นี้ได้แค่นี้
<laughs> มันหลุดขำกำลังจะอะ เอาไม่เป็นไรค่ะ นี่
ให้ก็เป็น I can teach
I can teach ค่ะ
นะครับ โอเค ได้ก็มาจากมาจากติช่าอย่างนี้นะครับ โอเคงั้นก็แสดงว่าประสบการณ์จากรายการก็มีความรู้เรื่องเพศจากคนอื่นๆหลายๆคนที่เล่ามามากพอสมควรเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำยังไงเรื่องเพศถึงทำให้เรามีความสุข
ค่ะ อืม
ไปต่อได้อย่างมีความสุขแล้วก็สุขสมได้นะครับเพราะจริงๆก็มีปัญหาเพราะเนื่องจากพี่อ่ะก็เป็นหมอเวชศาสตร์ทางเพศเจอผู้รับการปรึกษามากมายเลยเรื่องเรื่องเพศสัมพันธ์ระหว่างคู่ไม่ว่าจะเป็นชายชายหญิงหญิงหญิงชายนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือหือ
แล้วบางทีก็มีปัญหาเรื่องบนเตียงกันและหลายๆครั้งเนี่ยเราก็สอนทักษะอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งคิดว่าตุชาช่วยพี่ได้มากเลยและช่วยคุณผู้ชมได้มากๆเลย
หวังว่าจะช่วยได้นะคะ มาดูกันได้เลยค่ะ
<laughs> อ่ะก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะมีอะไรกันเนี่ยเขาต้องมีการพูดคุยกันก่อนสื่อสารก่อนที่ขึ้นเตียง
ทุกคนเขาพูดคุยกันก่อนขึ้นเตียงกันเหรอคะเนี่ย
อันนี้กำลังสื่อสารคุณผู้ชมใช่ไหม
อ่า
ถอดแว่นบ้างใส่แว่นบ้าง
ค่ะ
โอเค ทีนี้สื่อสาร อ๋อ คือไม่ต้องสื่อสารเหรอ คือ อ๋อ พลังงานมันมาเอง แค่แตะปุ๊บติดปั๊บนอนเลย
ใช่ค่ะจนเพราะว่าหนูก็ออกจะเซ็กซี่อะค่ะ ก็เลยแบบว่า
อืม
คือจริง ๆ แล้วอะเชื่อว่าพอคนมันจะคุยกันอะมันอาจจะไม่ได้คุยกันแบบ one night stand
อืม
ในเชิงของการมีครั้งแรกเพราะอาจจะเฮ้ยเธอเธอชอบแบบไหน
อืม
เดี๋ยวเราจะลงไปเลียให้เธอนะ เดี๋ยวเราโอไปอมให้เธอ
อา
อาจจะแบบหนูเชื่อว่าหลายคนอะไม่ถึงขั้นที่คุยตรงนั้น
อืม
จนกระทั่งแบบอาจจะเป็นแฟนกันแล้วหรือเปล่า บางคนเป็นแฟนกันยังไม่กล้าพูดกันเลยอะฉันรู้สึกว่าสำหรับครั้งแรกอะมันน้อยมากที่คนคุยกันจริงๆอะยกเว้นแบบ
อืม อืม
dirty talk อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ sexting กันอย่างเงี้ยเออ
อ้าว แล้วสื่อสารอย่างอื่น เช่น คุยขึ้นห้อง ไปกับฉันหน่อยนะ
ค่ะ
สมมุติไม่รู้จักกัน ไปกับฉันหน่อยนะ แค่คุย
อ่ะ
ๆ กันปุ๊บ ไปปุ๊บ ทำยังไงต่อรองกัน จนถึงเรื่องบนเตียงได้
ต่อรองกัน อันนี้คือ
ใช่ Negotiation <laughs>
negotiation คือจริงๆแล้วอ่ะฉันเพิ่งมาได้ยินคำแบบนี้ตอนฉันไปเรียน sexology นะ
อืม
คือการต่อรองใช่มันก็เออ make sense ว่ะ แต่เราไม่เคยคิดในหัวเลยว่า
อืม
ตอนเราไปจะมีเซ็กกับใครเราต้องไปนั่งต่อรองกับเขาอ่ะ
อา
เพราะคำว่าต่อรองอ่ะ เราเข้าใจมาตลอดว่าเฮ้ยต่อรองประกันตัว
อืม
ผู้ต้องสงสัยผู้ต้องขังอะไรอย่างเงี้ยผู้แบบลักพาตัวต้องต่อรองกันอ่ะ แต่เซ็กส์มันต้องมีการต่อรองกัน
อืม
ซึ่งการต่อรองอาจจะเป็นแค่แบบเคสเหมือนกับว่า เฮ้ยเราจะไปที่ไหนยังไง
อืม
และที่ไหนทำให้ safe กว่า และต้องการอะไรยังไง
อืม
หรือว่าใช้ถุงยางที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือการคุยกันนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็จริง ๆ แล้วอ่ะพอมันเป็นเรื่องของเซ็กส์ยิ่งเฉพาะครั้งแรกค่ะหมอเอ
อืม
ถ้าเกิดคุยกันแบบต่อรองกันซีเรียสอะ
อืม
mood มันจะหาย เพราะว่าคนมีเซ็กส์กันอะใช่ว่าคนไม่ได้คิดแบบเหตุและผลไง
อืม
คนมันนำด้วยแบบว่าความเงียบนะคะฉันรู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องของ
อา บางที
emotion เป็นเก้าสิบ
ครับๆอืมๆ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยมัน logic มันมาทีหลังมากกว่าคนเดียวคิดมีเซ็กส์ก็คิดว่าเฮ้ยวันนี้ฉันตื่นมา
อืม
ฉันเนี่ยพร้อมที่จะไปมีเซ็กกับใครแล้ว
อืม
และวันนี้ฉันจะใช้ถุงยางไซส์นี้อย่างเงี้ยคือฉันรู้ว่ามันน้อยมากที่คนคิดมา
แล้วฉันจะต่อรองยังไง ใช่ไหม ฉันคุยอะไรกับเขาดี
ค่ะ
ต่อรองได้ยังไงขนาดไหน จริง ๆ ไม่ใช่อย่างงั้นใช่ไหมอารมณ์มันมาก่อน
ค่ะคน อารมณ์มาก่อนคือวันนี้เราอาจจะออกไปแล้วก็แบบเฮ้ยรู้สึกแบบอยากมีใครสักคนอยากจะแบบ
อา อืม
kiss อยากจะมีเซ็กส์อย่างเงี้ยอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกมาก่อนเลย
อืม อา
อ่า หรือว่าเราไปในคลับรู้สึกว่าเฮ้ยใครจะมาจีบเราบ้างนะ วันนี้มีผู้หญิงหลายคนนะฉันเชื่อเขาไม่ได้ plan ว่าวันนี้จะออกไปมีเซ็กส์
อืม
แต่บางทีพอเจอคนที่มันใช่แล้วมันมันพอเห็นละโอเค แล้วก็รอให้เขามาจีบเรา
อืม
เราต้องเป็นคนแบบว่าเฮ้ยให้เขามา pursue เราอะไรเงี้ยแล้วมันไปตามกระบวนการแบบนั้นของธรรมชาติของมันนะคะอืม
อืม อา ได้ความรู้ใหม่นะครับ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยเราคิดว่า โอเค ผู้ชายเนี่ยจะมีเรื่องของอารมณ์นำ ถูกไหม เพราะว่าจากผู้เรียนทฤษฎี
ค่ะ
Testosterone สูง level เกินผู้หญิง สิบ เท่า อย่างเงี้ย
ค่ะ
อารมณ์นำเลย ฉะนั้นของผู้หญิงเนี่ยบางทีต้องการการคุยกันต่อรอง หรือว่าความรัก เอาจริงผู้หญิงก็อารมณ์มาได้ ได้เหมือนกันตามธรรมชาติใช่ไหมแล้วเวลาที่คุยในรายการ
ค่ะ อือฮึ
IKanTeacha เนี่ย อันนี้เนี่ย แล้วเนี่ยมีคนอื่นเขาว่ายังไงบ้าง เรื่องนี้ก่อนที่ขึ้น เช่นไม่ว่าจะเป็น อะ คู่ชายชาย คู่หญิงหญิง คู่ชายหญิง หรือผู้หญิงคนอื่นเขาว่ายังไงบ้างครับ?
คือปกติรายการหนูนะคะ จะชวนคนเหมือนกับขี้ในประเทศไทยติดอันดับ
อา
หนึ่งถึงร้อยของของประเทศไทยมาเราคือเหมือนว่ารู้สึกว่าหนูชวนคนที่มีจำพวกที่มีเซ็กส์ค่อนข้าง
เออ
crazy นิดนึงมา
อา
เขาอาจจะอาจจะไม่ได้เป็นเป็น
ครับ
representative ของทั้งประเทศเพราะว่าคนขี้อายก็จะมีส่วนน้อยที่มาออกรายการฉันนะทุกคนอ่ะส่วนมากเอาอย่างนี้ก็จะมีไลฟ์สไตล์ที่มีความแบบไปสุดโต่งเหมือนกันคือดึงตัวตึงมา
อืม อา
พอตัวตึงมันจะมีเรื่องราวคล้ายๆกันและอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้คนที่มาออกรายการเราอะเขาจะเล่าเรื่องที่ไฮไลท์ที่สุดที่เขามี
อา อา ครับ
ชีวิตที่จริงเขา day by day เขาอาจจะมี vanilla sex ก็ได้แต่เขาก็จะเล่าเรื่องที่มันเวอร์ที่สุดไง
ใช่ ถูก ถูก
เพราะว่ามันเป็นแบบคอนเทนต์รายการใช่เลยทุกคนฟังว่า เฮ้ย ไปดูรายการติช่า ไม่ต้องรู้สึกว่าฉันมีเซ็กห่วยมากๆเลย เราไม่เห็นสนุกกันเลยคนในรายการติช่าดูแบบสนุกกว่าเยอะ
อืม
เธอเขาเล่าเรื่องหนึ่งครั้งที่เขาเคยเจอในชีวิตที่ผ่านมา
อืม
สิบ ปีที่แล้วก็ได้ มันไม่ใช่ everyday เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่เล่ามาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เขาทั้งเหมือนกับเป็นเป็นไฮไลท์ของชีวิตเขาก็แล้วกันทั้งดีและไม่ดีนะคะ
อืม อืม
คือจะบอกว่าคนที่บอกรายการฉันเนี่ยไม่ได้ทุกคนที่มี have good sex นะ บางคนเขาเล่าแบบว่าเฮ้ยครั้งแรกนึกว่าจะสนุกไม่เห็นสนุกเลย หรือว่าเซ็กครั้งนี้ชอบคนนี้มากแต่ก็ไปอกหักโดนหลอกขโมยตังค์ขโมยของก็มีนะคะ
อืม
มันมีหลายอย่างที่มาเกี่ยวกับแบบคือเซ็กส์มันเป็นกิจกรรมหนึ่งเนาะแต่ว่าความรู้สึกของเรา aftermath ด้วยเออความรู้สึกดีไม่มั่นใจหรืออะไรเงี้ยมันมาเกี่ยวข้องกันหมดเลยค่ะ ใช่
อ่าพี่ดึงมาโหมดพี่บ้าง โหมดวิชาการ seriously พี่ได้ไอเดียละ
ค่ะ
ไม่ตัดสิน ไม่ตีตรา ไม่เปรียบเทียบ
อืมอืม
อันที่หนึ่งคือเวลาดูคนครั้งหนึ่งพูดเนี่ยอย่าตัดสินนะว่าเขาเป็นคนแบบนี้ อาจจะประสบการณ์ไฮไลท์ของเขาบางอย่างในชีวิต
ค่ะ
แล้วสุดท้ายมาคิดว่า
อืม
อ๋อเขาคือคนแบบนี้ นั้นดูรายการปุ๊บก็ต้องคิดให้ดีก่อนถูกไหมไม่ตีตราคือเขาอาจจะใช่คนแบบนั้น
ค่ะ
เช่นบางคนคิดว่าเป็นแบบนั้นคือคนไม่ดี จริงๆคือไม่ใช่นะ
อืม
คือความสุขของเขาอันหนึ่ง
เหมือนกับว่าคนชอบมองว่าพอคนมาเล่าตัวเองมี fetish อย่างเงี้ย
ใช่ไหม อ่า ใช
คนชอบ่เฮ้ยเธอเป็นโรคจิตหรือเปล่าเนี่ยนั่นคือการตีตราแล้วใช่ไหมคะ
เออ ถูกตีตราแล้วและส่วนไม่เปรียบเทียบอย่างเช่น
อืมอืมอืม
อย่าเปรียบเทียบกับตัวฉัน เอ๊ะ ฉันไม่เห็นเป็นแบบนั้นเลย ฉันด้อยกว่าเขาหรือเปล่า เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เอาจริงคือบางครั้งอาจจะเป็นไฮไลท์ของเขาบางอย่างของเขาแล้วมาเล่าให้เรามีความรู้สึกว่าเป็นอย่างนี้บ้างในตัวเขา
อืม ค่ะ
จริงๆทุกวันก็อาจจะเป็นเวลาเซ็กดูธรรมดาธรรมดาก็ได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอย่าไปเปรียบเทียบมันมีผลต่อตัวเองด้วยนะ
ค่ะ
บางคนมาปรึกษาพี่อะเปรียบเทียบกับหนัง
ค่ะ
ดูหนังมาหนังโป๊อย่างเงี้ย
อา
เราไม่เหมือนเขาทำไมใหญ่ไม่เท่าเขาทำไมลีลาไม่เท่าเขาไม่อึดเท่าเขาสุดท้ายแล้วก็มีปัญหา
โอ้ อะฮะ ค่ะ
ผู้ชายก็ไม่ค่อยแข็งนกเขาไม่ขัน ผู้หญิงก็มีปัญหาเจ็บบ้างอะไรบ้างขาดอารมณ์
อืม
น้ำหล่อลื่นไม่ออกก็เลยเกิดปัญหาเช่นกัน
ค่ะ
อ่าได้ไอเดียได้ประโยชน์มากเลย นี่เนี่ย clinical sexologist ของเมืองไทย
<chuckles>
ติช่านี่เอง
โอ้โฮไม่แต่หนูขอยอมรับนะอะหนูจะบอกว่าสิ่งที่หนูเรียนรู้จากการมาทำมาเรียนคอร์ส
<laughs> อืมอืม ครับ
sexology
ครับ
ที่หนูไม่รู้มาก่อน
อืม
คือทุกคนอาจจะรู้ว่าติช่าทำรายการเกี่ยวกับเซ็กมาใช่ปะแล้วมันจะมีกึ่งความแบบเข้าใจผู้หญิงตรงที่ว่าเรามีกีแล้วเราอ่ะชอบเสร็จเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีกี่ครั้งแล้วว่าที่ผู้ชายอ่ะชอบไป
อืม อา อา
main course เลย คือพูดง่ายๆผู้ชายหลายคนอ่ะไม่
อืม
foreplay foreplay คือไม่เล่นไม่เลียไม่จับก่อนเน้นแบบเน้นแทงอย่างเดียว
อืม อืม
แล้วผู้หญิงหลายคนแบบเออเซ็งคือทำไมเธอไม่แบบบิวอารมณ์ฉันเลย
อืม
คือบางทีอารมณ์ของฉันมันยังไม่มา แล้วก็แล้วฉันก็เลยสงสัยเรื่องนี้มาก
อา
แล้วฉันมีความแบบฉันรู้สึกว่าฉันเพิ่งมารู้ตัวเองลำเอียง
อืม
จนได้มาเรียน sexology ทุกคนจะบอกว่าลำเอียงตรงไหน
อืม อืม
คือตัวฉันเองอะคิดว่า เออว่ะ ฉันก็เคยเจอผู้หญิงหลายคนเคยเจอที่ผู้ชายเน้นแทงอย่างเดียวไม่เน้น
อืม อืม
foreplay แล้วก็ผู้ชายแม่งเสือกเสร็จเร็วกว่าเรา
อืม
เออแล้วเราจะไป enjoy ตอนไหน ฉันก็เลยมีความแบบ empowerment ผู้หญิง ผู้ชายทุกคนต้องเลียแล้วนะทีนี้ คือเหมือนจะแทบจะเป็นคน stand ว่าทุกคนเลียหน่อย ทุกคนแบบว่าเล้าโลมหน่อย แล้วก็จนกว่ามาเรียนคอร์สที่มันมีmoment ที่พูดว่าผู้ชายบางคนน่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากทำให้ผู้หญิงนะ แต่ถ้าเกิดเขาทำอ่ะ
อืม
ด้วยความที่เออจูของเขาพูดง่ายๆนกของเขาอีตัวมังกรของเขาเนี่ย อาจจะแบบว่าเหี่ยวก็ได้ ระหว่างเล้าโลมไปสิบนาทีเขาจะเหี่ยวแล้วฉันรู้สึกว่า เฮ้ย เออว่ะ มัน make sense แต่มันไม่เคยเข้าในหัวเราเลยอะเพราะเราไม่เคยได้คิดในมุมมองของผู้ชาย
อืม
ขนาดเราคิดว่าเอ้ยเราคิดว่าเราไม่ bias แต่ว่ามันมันเป็นครั้งแรกฉันรู้สึกว่าอ๋อฉันลำเอียงว่ะ
อืม
ฉันแบบ bias เพราะว่าฉันมัวแต่คิดถึงว่า เฮ้ย ผู้ชายไม่ลงให้ผู้หญิงเลยไม่แฟร์พวกเราเนี่ย อมแทบจะอื้อหือกั้นหายใจแบบชีวิตแทบขาด แต่ทำไมเธอแค่ลงไปให้ฉันไม่ได้ แต่พอมารู้แล้วว่า เฮ้ย ผู้ชายบางคนน่ะเขาอยากนะ แต่เขารู้ว่าเขาลงไปอ่ะเขาจะเหี่ยวก็ได้เพราะเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้แข็งนานขนาดนั้น
อืม
ไม่ได้มี capacity ขนาดนั้น พอได้รู้อย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบ เฮ้ย ลืมมองคิดหลายมุมอ่ะแล้วการได้เรียน sexology มันสอนให้เราไป
มันดีมากเลยนะ ใช่ไหม
ให้ดีมากขึ้นนะคะ
หรืออาจจะขัดความมั่นใจก็ได้ เราอาจจะไม่รู้เขาขัดความมั่นใจอยู่
ค่ะ
แต่เราไปอาจจะคิดว่าเขาไม่ทำให้เรา
อา
เขาอาจจะไม่กล้าทำก็ได้นะ ตรงกันข้ามกัน
เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่เก่งเหรอคะหรือไง
นี่คือการสื่อสารนั่นเองใช่อาจจะคิดว่าเขาไม่เก่ง หรือทำแล้วเราอาจจะไม่พึงพอใจ แต่ว่าเนี่ยคือการสื่อสารนั่นเอง
อืม
ที่คิดว่า เอ๊ะ ทำไมต้องสื่อสารกันก่อนขึ้นบนเตียง
ค่ะ
ถูกไหมครับ บางทีสื่อสารกันเล็กๆน้อยๆโดยที่ไม่รู้ตัว บางครั้งอาจจะใช้สื่อสารแบบ non verbal ก็ได้นะ ไม่ต้องพูดก็ได้
อืม
อาจจะมองตากัน เออ แสดงว่าเธอต้องการนะ เราทำให้เธอหน่อย อย่างนี้นะครับแต่ความจริงบางคนก็อาจจะชอบจู่โจมเลยก็ได้
ค่ะ
บางคนอาจจะชอบให้เล้าโลมก็ได้ และถามนิดนึงประสบการณ์ในที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ชายเขาชอบจู่โจมไหม
อือฮึ ค่ะ
หรือว่าเขาจะมีการให้เวลากับเรามากขึ้นในช่วงที่จะก่อนลงสนามใหญ่
หนูอะโชคดีเรื่องเซ็กส์ด้วย
อืม
เพราะว่าเป็นคนที่ <laughs> เป็นคนที่เอาจริงนะ ฉันไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงนะแต่ของฉันเนี่ยก่อนมีเซ็กส์จะมีโอกาสได้คุยเรื่องเซ็กส์
อืม อา
เพราะว่าบางคนเขาเหมือนกับว่าเฮ้ยเราไม่คุยเรื่องนี้เราปล่อยให้มันแบบว่าให้มันเกิดขึ้น แต่ของฉันเป็นคนชอบเรื่องเซ็กส์คือ
อืม อืม
คือต่อให้ไม่ทำรายการนี้ฉันบอกเลยนะฉันคุยเรื่องเซ็กส์บ่อยมาก แล้วฉันจะแบบยังไงไม่รู้คือเป็น energy ที่มันดึงให้ไปพูดเรื่องเนี้ย
อืม
ก็จะมาคุยกับคู่เดทมันก็จะมีmoment แบบว่าเฮ้ยปกตินี่เธอว่าเซ็กส์เธอแบบชอบแบบไหนอะไรไงคือเรายังมีโอกาสได้พูดอะฉันเลยรู้สึกว่าพอผู้ชายเขารู้ว่าเราชอบเซ็กส์
อืม อืม
และเราชอบการเล้าโลมอะมันเหมือนกับหนู
อืม
โดย subconscious หรือเปล่า พยายามจะสื่อให้ว่ามึงต้องรู้นะว่ามึงต้องลงไปไม่งั้นไม่ประทับใจนะ
อา
คือเราอาจจะบอกแบบอ้อมๆแต่เขา get อะเราเลยได้สิ่งที่เราอยากได้ คือฉันรู้สึกว่านี่คือ skill ส่วนหนึ่งนะ ที่เราสามารถ communicate
ครับ
คือถ้าเกิดเราสื่อสารเขาได้โดยไม่ต้องตรงๆนะ แค่อ้อมก็ได้ค่อยๆค่อยๆตลบอย่างเงี้ย เรากลับได้สิ่งที่เราชอบจริงๆอะ
อา แสดงว่าเป็นการสื่อสารทางอ้อมก็ได้เหมือนกัน ทำให้เขารู้เองว่า
ค่ะ
อ้อ อันนี้ก็คือการที่เราต้องการอย่างงี้
อ่าฮะ
แค่มองตานิด ๆ คุยนิด ๆ ใช่ไหมครับ การพูดคุยเรื่องเซ็กส์เป็นเรื่องธรรมดานะ จริง ๆ เรา concept คือเรื่องเพศต้องพูด
ค่ะ
อ่า พูดกับลูกกับหลาน พูดกับคู่ของเรา เป็นการสื่อสารกัน เนี่ยที่บอกต่อรองไง
ค่ะ
ต่อรองโดยไม่รู้ตัว
แล้วมัน
สื่อสารโดยไม่รู้ตัว
หนูอยากเข้าใจมากขึ้นค่ะคือหลายๆคนนะคิดคำว่าต่อรองอะแต่ไม่ได้รู้เป็น
ครับ
detail ว่าต่อรองคือต่อรองประกันตัวว่าเธอเลียฉันห้ารอบเดี๋ยวฉันอมให้เธอ
อืม
สิบจังหวะหายใจคือต่อรองในเซ็กคืออะไรคะหมอเอ
โอเค มันขึ้นกับว่าเซ็กส์แบบไหนด้วย ถ้าเกิดว่าเป็น Vanilla Sex ทั่ว ๆ ไป คุยกันทีก็ไม่ต้องต่อรองอะไรมากนะคะ แล้วค่อยคุยกันต่อ ถ้าเกิดเริ่มไม่ค่อยชอบใจ หรือรู้สึกว่าอยากจะบอกเขา อาจจะครั้งหน้ามาบอกว่า โอเค เธอเลียให้ฉันมากหน่อย ฉันชอบแบบนี้นะ ฉันชอบเล้าโลมนะ เธอไม่ค่อยเล้าโลม ฉันจึงน้ำหรือเลือดไม่ออก แล้วจึงเจ็บ แล้วเธอก็บอกว่าฉันไม่มีอารมณ์ร่วม จริง ๆ อะเธอยังเล้าโลมฉันไม่มากพอ อันนี้คือการพูดคุยกัน
นี่คือการต่อรองหรือเปล่าคะ
ก็เหมือนต่อรองแบบหนึ่ง ใช่ครับ ต่อรองทีหลังก็ได้เช่นกัน
แล้วแล้วแล้วเคสที่คนต่อรองใช้ถุงยางกับไม่ใช้ถุงยางอะมันคือการต่อรองหรือเปล่าคะ
ต่อรองเหมือนกันใช่
อ่ะ
ฉันต้องการความปลอดภัย ฉันขอใช้ถุงยาง เธอบอกไม่ใช้เพราะเธอต้องการเสียวกว่า เพราะไม่ใช้ถุงยาง
อ่าอ่า
แล้วยอมได้ขนาดไหน ถ้าเกิดฉันจะไม่ใช้จริง ยอมรับผลกระทบได้ไหม เช่น ถ้าเกิดฉันติดโรคเป็นยังไง
อืม
นะ คุยกันได้เลย
อืม
อย่างงี้เป็นต้น
ค่ะ
ถ้าคิดว่าไม่ไหวนะ ฉัน ฉันอยากต้องใช้ โอเค อาจจะต้อง say no คราวนี้อาจจะต้องไม่อยาก ไม่เอา เพราะถือว่าฉันไม่ยอมรับเรื่องความไม่ปลอดภัย อย่างงี้เป็นต้น และที่สำคัญตัวหลักๆอื่นๆอีกนะครับ ที่พบได้มากๆ เรื่องการต่อรองคือถ้าเรามีกิจกรรมที่ non vanilla sex คือไม่ conventional อาจจะ
อืม
บี ดี เอส เอ็ม มีโซ่แส้กุญแจมือ มีการมัดต่างๆเนี่ย fetish อย่างเงี้ย บางทีก็ต้องต่อรองว่าทำได้ขนาดไหน
อ๋อ
เช่นจะมัดขนาดไหน จะมีการให้การเจ็บขนาดไหน
ค่ะ
อยู่ในขอบข่ายที่เรายอมรับได้
อืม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 
นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่พบน้อยๆนะ ก็มีกิจกรรมมี community ตรงนี้มากมายในสังคมไทยเรา
อืมอืม
ไอ้ตรงนี้จริงก็ต้องมีการรู้จักการต่อรองเช่นกัน
อืมอืมโอเคเท่าที่เข้าใจทุกคนคือมันไม่ได้เป็นเคสแบบต่อรองแบบว่าเลียฉันสามทีฉันโอเวอร์เธอสองทีสลับกันมันไม่ได้อย่างนั้นคือบางอย่างมันมันปล่อยให้เกิดขึ้นได้แต่
อืม อืม อา <laughs> ไม่ขนาดนั้น ตามอารมณ์ใช่ไหม?
ค่ะแต่การต่อรองอาจจะเป็นเคสที่แบบกรณีใช้ถุงยางกันไหมหรือเคสที่แบบถ้าเกิด
อา
you มีเซ็กที่มันรุนแรงมากขึ้นหรือมีความแตกต่างมากขึ้นว่าคุณอาจจะแบบลองอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยเช่นผู้ชายมาถามว่าขอมีแบบประตูหลังได้ไหมอย่างเงี้ยมันเริ่มการต่อรองละว่าเอ้ยเราสนใจนะแต่เรากลัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเธอลองแล้ว
อืม อา ครับ
moment ที่ฉันร้องร้องกรี๊ดออกมาเธอหยุดได้ไหมอันนี้อาจจะเป็นการต่อรองเป็นการคุยกัน
อา ใช่แล้ว แล้วพี่ฟังแล้วพี่อยากถามอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
แล้วพูดถึงเลียเท้าเนี่ยฟังแล้วชอบมากเลย
<laughs>
<laughs> แอบรู้ เลียเท้า
ค่ะ
Foot Fetish เนี่ยถ้าจะเลียเท้าต่อรองยังไง?
ค่ะ เอาจริงๆคือตัวหนูเองอะให้ทุกคนรู้ไว้นะคะ
อืม อา
เรื่องเท้าเกี่ยวติช่านะคะทุกคนติช่าไม่ได้มี foot fetish แต่ช่าเคยมีอะไรกับคนที่มีเป็น
อา
foot fetish หรือว่าคนที่ชอบเท้ามีความคลั่งไคล้เท้าอ่ะคุณหมอเอ๊จะถามว่าอะไรคะเกี่ยวเรื่องนี้
อา อืม ถ้าจะต่อรองเรื่องเลียเท้าต่อรองยังไง? เพราะพี่เห็นติช่าพูดตั้งแต่แรกแล้วไงเรื่องเลียเท้าถูกไหมเออ
อืม
จะต่อรองยังไงดี?
คือหนูอยากหรือเขาอยากหรือยังไงคะ
อา ถ้าทั้งคู่อาจจะมีการเลียเท้าซึ่งกันและกัน <laughs>
อ่ะเอ้ยนะ
อ้าวเรื่องที่เป็นเรื่องธรรมดาเห็นไหมตอนนี้ ไอ จี นะ ไอ จี บางอันเนี่ยเป็นเรื่องเท้าหมดเลย
อ่ะ
ทั้งอันอย่างเงี้ย เพราะคนชอบดู โอ้ คนตามเป็นหมื่นๆแสนๆคนเลย
อ่ะฉันพูดอะไรอย่างหนึ่งนะทุกคนฟังนะ
อ่า
พอมาพูดถึงสังคมไทยทุกคนฟังนะสังคมไทยอ่ะเขามองเท้าเป็นของต่ำอ่ะคือของฝรั่งยังน้อยกว่านี้นะของไทยคือเอาเท้าขึ้นโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยดูแบบเฮ้ยไม่มีมารยาทเท้าไม่โอเคแล้วพอคนชอบเท้าอ่ะบางคนชอบไปบูลลี่บอกว่าเฮ้ยมึงแบบไปชอบเท้าได้ยังไงเป็นโรคจิตหรือเปล่าแปลกหรือเปล่าฉันบอกนะมัน
ครับ อืม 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 อืม
common กว่าที่คุณคิดมันเป็น fetish ที่ common ที่สุดที่มีอ่ะ common มากใช่ไหมอันนี้จากการเรียน sexology มาคะคือการแบบการใช้แส้การใช้อะไรเงี้ยยังไม่ได้สู้เท้าเลยนะแต่เท้าด้วยความที่คนรู้ไงว่าเฮ้ยฉันไปบอก
ใช่ ถูกต้อง อืม
ไปบอกสังคมไปบอกเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนบูลลี่เราเดี๋ยวเพื่อนไม่ชอบเราคนเลยไม่พูดไงแต่ที่จริงอะ fetish นี้มันเยอะมากทุกคน
เยอะมาก
อะแล้วแบบนี้มันเยอะขณะที่ฉันเนี่ยยังเคยเจอนะคะ
อืม อืม
การต่อรองของฉันเหรอคือของหนูเนี่ยไม่ถึงขั้นต่อรองกันรุนแรงเพราะว่าเรา open อยู่แล้ว
อืม
คือฉันจะบอกเลยนะมันไม่ใช่ทุกคนมาแล้วชอบทุกอย่างฉันจะบอกว่า yes อย่างเดียวฉันดูทำความสบายใจของเราก่อนว่าเฮ้ยเรารับได้ไหม
ครับ อืม อืม
หนึ่งเราปลอดภัยหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดอะไรที่เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะขอคิดนานๆก่อน
อา
ขอดูก่อนว่าทำเป็นหรือเปล่าแบบว่าอีนู่นอีนี่มาลองครั้งแรกอยากจะลองบีบคอเธอ
เออใช่ เออใช่
เอออยากลองบีบคอเธอในหน้าต่างแล้วลองให้ฉันจับดูเผื่อๆเธอถ้าเกิดฉันปล่อยอย่างเงี้ยเชื่อฉันเถอะอย่างเงี้ยไม่เชื่อกูไม่เชื่อมึงบอกเลยนะคะไม่พร้อม risk ชีวิตถ้าเกิดเป็นอะไรอย่างนั้นยกเว้นเขาแบบโคตรโปรยกเว้นแบบมีการลองแบบ
อะฮะ
step ขั้นไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของฟุตอะอ่ะเรื่องมันมีอยู่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอ๋อเขาหล่อมากเขาหล่อมากเลยเขาควรเป็นแฟนหนูควรเป็นเจ้าบ่าวหนูเลยเข้ามาในชีวิตแล้วเราแบบอืมหืมแล้วก็เราอะสังเกตว่าก่อนที่เรามีเซ็กส์กันหมอเอหนูเป็นคน
อืม อา อืม
hang out กับคนก่อน
อืม
หนูสังเกตว่าเขาชอบนวดเท้าให้เรา
อืม
แล้วเราทุกคนเข้าใจไหมบางอย่างมันคือมันมันสังเกตได้อะมันไม่ต้องมานั่งถามว่าเฮ้ยเธอนวดเท้าฉันเธอเธอชอบเท้าฉันหรือเปล่าเธออยากเลียมันใช่ไหมอย่างเงี้ยคือหนูก็ไม่ทำให้เขาอายอะบางทีมันเรื่องของว่าจังหวะอย่างเงี้ยทุกคนแต่สังเกตว่าเขาชอบนวดเท้าเราเขานวดเท้าเราไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาดูแบบเขาดูดีใจอะเขาดูแบบ
อาๆๆอืม อา อา กุ้ง
happy กับการนวดเท้าเรา
อา
เราก็แบบว่าเอ้ยเริ่มสังเกตละแต่ไม่พูดอะไรไม่พูดอะไรต่อไปมาทำทำนู่นทำนี่อีก offer จะนวดเท้าอีกรอบ
อา เริ่มจากนวดเท้าบ่อย
เฮ้ย
ๆ สังเกตเท้าบ่อย ๆอา
ใช่แล้วเราอยากจะถามว่าเธอเป็นหมอนวดเท้าหรือเปล่าฉันชอบนวดเท้ามากแต่เรารู้แล้วแหละ
โอเค เออ แสดงว่าเขาพยายามสื่อสารใช่ไหมพยายามสื่อสาร
เขาพยายามสื่อสาร ก็เลยบอกไงว่าบางอย่างคนเขาไม่พูดตรงๆนะแต่
เอออา
คือเราถ้าเกิดเราช่างสังเกตอะ
อืม
เราจะจับได้เราจะรู้ได้ว่าเราจะเริ่มรู้สึกได้แล้วเราก็แบบว่าโอ้อะไรแบบเราก็เริ่มถามว่าอืมเธอชอบมันไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยจะแบบ
อืม
you like it เขาบอก yeah you have nice feet อย่างเงี้ยเธอก็แบบเท้าสวยอะกูว่ามาละเริ่มมาละชมนวดเท้าไม่พอชมเท้าสวยอีกโอเคแล้วหลังจากนั้นอ่ะก็เออแล้วแบบเราก็ไปเดทกันนู่นนี่นั่นมากขึ้นอ่ะ
อืม
แล้วเสร็จทีเนี้ยคือตัวฉันเองอ่ะด้วยความที่เคยคุยเรื่องนี้กับเพื่อนคนอื่นด้วยเคยแบบศึกษาเรื่องนี้
อันนี้ตื่นเต้นนะเนี่ยนั่งฟังด้วยความตื่นเต้นอยู่
ค่ะ
อยากรู้
หนูก็เลยแบบโอเค
อยากรู้
แล้วทำยังไงวะ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยเขามีอะไรกันแบบคือเราไม่เข้าใจเราเราปี้เวแบบธรรมดา
เออ
เราไม่เคยปี้เวกับเท้า
อืม
เราก็เลยแบบ โอเคเรารอดูว่าเป็นยังไงว่าเขาจะ lead ไหม พอเริ่มมีเซ็กใช่ไหมฉันก็รู้สึกว่าเขาเริ่มถูเท้าแล้วฉันก็รู้สึกแบบ คือตอนนั้นนะขอยอมรับว่ามีความตื่นเต้นว่าเท้ากูจะเกิดขึ้นกับเท้ากูเนี่ย อย่างเงี้ยมีความแบบเออเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วก็เริ่มเลยเขาเลียเท้า แล้วเราใช่แบบโอ้แล้วมันรู้สึกดี
อา
คือรู้สึกดีในเชิงที่ว่ามันสนุกที่เราเห็นคู่เรา enjoy แต่ตัวฉันเองไม่ได้รู้สึกอะไรพิเศษเพราะเราไม่ได้มี foot fetish
อา อาแล้วดีแบบนั้นไหม ดีแบบว่าเสียวไหม แบบ sexual arousal เสียวทางเพศอะ เอาง่าย ๆ ทำให้เราเกิดอารมณ์อะ
เสียว เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการจับร่างกายเรา
อา
แล้วมันรู้สึกว่าพอดูแล้วมันลิ้นอะความนุ่มของลิ้นโดนเท้า
อา อา
นิ้วเท้าเราที่เรารู้สึกว่า โอ้ฉันน่าจะขัดมันให้ดีกว่านี้
<laughs> ไม่ อย่างหนึ่งพี่จะบอกนะว่า ทำไมทำไมนุ่มลิ้นรู้ไหม
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็น Foot Fetish เขาถึงเลียเท้าเก่ง ถ้าเป็นคนอื่นมาเลียเท้าก็จะไม่นุ่มเท่าเขา การใช้ลีลา
ทำไมหมอเอรู้ล่ะ
<laughs> การใช้ลีลาของลิ้น
จริงเหรอ
กับของริมฝีปากจะไม่เท่าเขา
จริงเหรอ ก็คล้ายๆคนอมหำป่ะ คือบางคนไม่เคยอมอาจจะแบบอมไม่ถูกอาจจะใช้ฟันแบบขูดอย่างนี้บ้าง
อาถูกคล้ายๆ กันอา อาอันนี้เขา
อ๋อ
โพรเฟสชันนัล
หนูก็รู้สึกว่าทำไมมันรู้สึกดีที่เท้าแบบ
อา
คือลิ้นมันถูกต้องอะทุกคนกับนิ้วโป้งเท้าของเรา
เออ
มันคือรูปอย่างนี้เราแบบเออ oh that feels good
อา Yeah
อะแต่เขาไม่ได้ขอให้เราทำให้เขานะคะเขาทำให้เราหลังจากนั้นน่ะ
อะฮะโอเค
หนูทำ foot job
อา
หนูไม่รู้หนูเคยบอกที่ไหนมานะ แต่คือบอกเลยว่า
อา
foot job ปกติ hand job มันคืออย่างนี้ใช่ไหมทำกับมือ
อืม
อันนี้คือ foot job ทำไมรู้ไหมคะ ขออนุญาตนะคะ
อา
มาทำอย่างนี้ โซนี่คือ
อา
นี่คือ นี่คือจูใช่ไหม
อืม
มันคือการเอาเท้ามาทำอย่างเงี้ยแล้วทำอย่างนี้ทุกคน
อา
นี่คือ foot job บอกเลยนะ คนเหนื่อยขาเลย แต่โคตรสนุกเพราะว่าเรารู้สึกเหมือนกับว่า oh my god นี่คือมิติใหม่
<chuckles>
แล้วเราได้ลองอะไรใหม่ๆ เราตื่นเต้นมาก เราแบบว่า เราอยู่อย่างเงี้ย
เออ
เราแบบอื้อหือถ้าเกิดไม่ทำแอบหน้าท้องมาก่อนเนี่ยคือต้องแบบต้องเกรงไว้นิดนึงค่ะ
อา
นั่นก็คือ foot job ประสบการณ์แรกของเรา เราบอกเลยว่า
อืม
I like it it was fun
I like it แล้วหลังจากนั้นปวดไหม ปวดก้งปวดก้นใช้ Foot Job แล้ว
ก็ก็
เมื่อยไปหมด
ก็น่าจะทั้งตัวค่ะ เพราะว่ามันมีอย่างอื่นด้วยและแล้วคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดนะว่า
อา
foot job คือทุกอย่างนะ คือมันมีการปี้กันปกติด้วยทุกคน
อา
คือคนชอบคิดว่า
อืม
เฮ้ย งั้นเน้นแต่เท้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยไม่ อันอาจจะแค่อยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์เฉยๆ ที่เหลือก็จูบจับกันธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ
อา
เออ ก็เป็น
อ้าวจริง ๆ นะ หลาย ๆ อย่างในกลุ่ม Fetish เหมือนกันที่แบบว่า เออ ชอบนู่นชอบนี่ ที่ดูแล้วบางคนบอกผิดปกติโรคจิตน่ะจริง
อืม อืมอืมอืม
ๆสุดท้ายก็ end ends up ด้วยเรื่องของการมีอะไรกันตามปกติ แม้กระทั่งบางคนเขามัดกัน
ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
บี ดี เอส เอ็ม โซ่แส้กุญแจมือ บางคนกรีดบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
สุดท้ายก็มีอะไรกันตามปกติได้เหมือนกันแต่จริง
ค่ะอืม
ๆอย่าไปคิดว่า โอ้ เขาต้องทำตรงนั้นเพื่อตรงนั้นเท่านั้น
อืม
มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการ foreplay ได้เช่นกัน ก็คือการที่เราเริ่มต้นตอนแรกแล้วก่อนลงสนามนะครับ
ค่ะ อืม
อ่า แล้วต่อมาเราพูดถึงตอนลงสนามเลย ก็คือเรื่องของการสอดใส่
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
อ่า จริง ๆ <chuckles> จริง ๆ เนี่ยเอา เราจะมองว่าสอดใส่ไม่สอดใส่ก็มีความสุขพอๆกันนะ แต่ถ้าเกิดเรามองเรื่องสอดใส่เนี่ย
อือฮึ
ทำยังไงถึงจะมีดูแล้วมีความสุขครับ จากประสบการณ์หรือจาก อะ ในรายการก็ได้
แป๊บนึงนะคะ คุณ หมอเอกำลังถามหนูว่า
<chuckles>
สอดใส่ยังไงให้มีความสุขใช่ไหมคะ
อา ใช่ อ่ะบางคนอาจจะมี
ตอบยังไงดีวะทุกคนสอนใส่ไงให้มีความสุขตอบยังไงดีวะเนี่ย
ท่าที่ไม่เหมาะสม อ่ะบางคนเสร็จเร็วบางคนช้าเกินไปบางคนเจ็บบางคนดูแล้วเออท่าไม่ดีเจ็บเจ็บสื่อสารกันยังไงบอกกันยังไงถึงจะ
อ๋อ
end up ด้วยเรื่องของอ่ะเรามีความสุขเขามีความสุข
เอาอย่างงี้นะ
อ่า
คืออันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวหนูจะบอกในฝ่ายหนูได้อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะร้องไห้อยู่ข้างในใจแล้วปีไปด้วยก็ได้ใครจะไปรู้เออแต่ในภาพเราดูว่าเขารู้สึก
อืม หรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมอ่า
happy นะทุกคนคือส่วนตัวตัวฉันเองเนี่ยเอ่อไม่เคยอยู่ใน position โชคดีกันแล้วกันที่ไม่เคยอยู่ใน
อืม
position ที่โดนโดน force ให้มีเซ็กส์
อ่า
อ่ะหรือว่ากดดันเป็นคนที่ peer pressure ไม่ค่อยโดนเราเพราะเราปกติเราพร้อมมีอยู่แล้ว
อ่าครับ อ่าโอเคณอันดับแรกนะครับคือถ้าไม่ถูกกดดันก็จะทำให้มีความสุขมากขึ้นอันนี้เลยคำตอบเลยอ่า
ใช่คือ เราไม่ต้องมานั่งคิดกังวลแล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่ฉันเก่งเรื่องอะไรไหมเก่งเรื่องการป้องกัน
อืม
ป้องกันเช่นใส่ถุงยางอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่ใส่ถุงยางถามว่ามีเซ็กได้มันมีได้แหละแต่เราจะไม่รู้สึกสบายใจ
อืม อ่าโอเค
และพอเราไม่สบายใจอ่ะส่วนตัวคิดว่าเรามีโอกาส orgasm น้อยกว่า
อ่าโอเค
เพราะฉันมัวแต่กังวลว่าเฮ้ยคิดถูกไหมวะหรือคิดผิดไหมวะคือเราไม่อยากให้เรื่องเซ็กของเราต้องไปนั่งคิดเรื่องถุงยางว่าใส่ไม่ใส่ดีปลอดภัยไม่ปลอดภัยดีอ่ะคือเราอยากเอาตรงนั้นตัดออกไปเลยว่าหนึ่งเอาปลอดภัยแน่นอนคนที่เรามีอะไรด้วยเขาไม่ได้เป็น
อืม อืม
asshole นะเราได้คุยกับเขามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเรื่องอย่างนั้นที่สำคัญเนาะคือบางคนไม่มาฉันไปเจอ
ใช่
one night stand ฉันอยากมีก็ได้ของติช่าเนี่ยเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่นะตัวฉันเองไม่มี
อืม อืม
one night stand เพราะฉันรู้สึกว่าฉันเผื่อตัวเองว่าเอ้ยไม่ไปมีเซ็กกับ psychopath อย่างเงี้ยเผื่ออยู่ๆมันเอามีดขึ้นมา
อืม
<laughs> หรือว่าพรุ่งนี้หายตัวไปอะไรอย่างเงี้ยคือฉันก็อยากคุยกับคนก่อนด้วยด้วยสาเหตุต่างๆก็แล้วกันแล้วก็เป็นคนชอบ
<chuckles> อา
flirt ชอบการไล่ล่านิดนึงเลยเลยต้องใช้เวลาชอบชอบชอบเกม at the beginning เลยใช้เวลาแล้วก็พอไปมีเซ็กส์เนี่ยตัวฉันเองไม่เคยกดดันแล้วก็ตอนจะมีเซ็กค่อนข้างรู้ว่าต้องทำอะไรและเป็นการอ่าน
อืม
feeling ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาโอเค
คือมีการสื่อสาร
ก็เหมือนกับสื่อสารเหมือนกันเหมือนตอนแรกเลยที่เหมือนกับก่อนที่ชวนขึ้นบนเตียงก็เป็นการสื่อสารกันแม้กระทั่งเรื่องเท้าที่พูดมาอันนี้ก็เหมือนก็เป็นการอ่านกันด้วยเนาะพี่ขอแทรกนิดหนึ่งตามปกติไม่ควรแทรกนะขอแทรกนิดหนึ่งอยาก
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
พูดเรื่องเนี้ยครับเรื่องถุงเนี่ยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราพบว่ามีหลายๆคนมาปรึกษาบอกว่าไม่ชอบใส่ถุงใส่ถุงแล้วไม่เสียว
อืมอืมอืม
ไม่ใส่ถุงแล้วฟินกว่าแล้ว orgasm มากกว่าติช่าบอกว่าพอไม่ใส่ถุงรู้สึกไม่ได้เลยรู้สึกว่าไม่สบายใจใส่ถุงแล้วสบายใจแล้วรู้สึกเราปล่อยอารมณ์ได้เต็มที่แล้วสุดท้ายเรา
ค่ะ อืมอืมอืม
orgasm มากกว่า
ค่ะ
พี่ก็เป็นแบบนี้นะพี่รู้สึกว่าพี่ต้องใส่ถุงหรือว่าแม้กระทั่งรุกหรือรับก็ตามเราก็ต้องใส่ถุงอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เรารู้สึกเราสบายใจอย่างเงี้ยไปปุ๊บเราก็ปล่อยตัวเองมากขึ้นถ้าเราก็สามารถที่จะเสร็จง่ายกว่าอันนี้มีความเกี่ยวข้องกันและตรงเนี้ยอยากให้คุณผู้ชมคิดว่าบางครั้งถ้าเราคิดว่าใส่ถุงแล้วรู้สึกไม่ดีแล้วไม่ค่อยเสร็จเนี่ยลองกลับไปคิดใหม่นะครับว่าจริงๆถุงอ่ะไม่ใช่ส่วนของการขัดขวางความสุขแต่ถุงคือส่วนของการที่เรามีความสุขได้ใส่แล้วเราสบายใจถ้าเราปล่อยไปเรื่อยเนี่ยเราก็จะเสร็จมากกว่าเนี่ยจะได้เกิดความปลอดภัยเกิดขึ้น
อืมอืม ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่แนะนำเลยของทุกๆคนนะครับที่ฟังเราอยู่
คือฉันเข้าใจนะแบบพูดตรงๆอ่ะเหมือนกับหลายคนน่ะเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยถุงมันเป็นกั้นความรักของเรากั้นความเชื่อใจเฮ้ยไม่เชื่อใจเราหรอทำไมเธอแบบให้เราใส่ถุงอ่ะเราแบบคลีนตลอดเลยนะเรามีแฟนมาแค่คนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยคือพูดอะไรก็ได้อ่ะ
อืม ครับ ใช่ อืม ไม่รักฉันเหรอเนี่ยเจอบ่อยมากใช่ไม่รักฉันเหรอ
เออไม่รักฉันหรออย่างเงี้ยแต่พอผู้หญิงเจอจริงๆอ่ะหมอเอมันมีวิธีการแบบ
อืม
Negotiate หรือการต่อรองไงได้บ้างคะเหมือนกรณีที่ผู้ชายบอกว่าเฮ้ยไม่เชื่อใจเราเหรอแล้วบางทีเราไม่อยากจะให้
อืม
mood มันไม่ดีอะ
อ่า การ negotiate สำคัญที่สุดบอกงี้แหละครับ เรารู้สึกไม่สบายใจ ตอบที่ตัวเรา อย่าไปตอบว่า เช่น เรากลัวนู่นเรากลัวนี่ เขาจะอ้างอื่น เช่นบอกเรากลัวโรคไม่เป็นโรคหรอกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรากลัวท้องไม่กลัวท้องเราจะกินยาคุมฉุกเฉิน อย่างเงี้ยมันมีโอกาสได้หมด
อืม อืม
แต่ก็ต้องบอกว่าเราไม่สบายใจถ้าเราจะไม่ใส่ถุง เอาที่ตัวเราเป็นหลักเหมือน I message
โอเคอย่าหาข้ออ้างมาเยอะเดี๋ยวมันหาเดี๋ยวมันหา
อ่า
solution ให้เราหมด
เออใช่ไม่ต้องหาข้ออ้างเยอะ ฉันไม่ไม่สบายใจ
อืม
ฉันไม่ฉันจะสบายใจกว่า ถ้าฉันใส่ถุง แล้วฉันจะโล่งใจและจะมีความสุขกับตรงนี้
โอเค ค่ะ
อ่า แบบนี้เลยดีที่สุดเลยครับ
อ่ะค่ะ
สนุกมากนะครับคุณผู้ชมเห็นด้วยไหมครับ และเรื่องราวของเรายังไม่จบแค่นี้ เรื่องบนเตียงยังมีอีกมากมาย แต่ว่าเวลาของเราหมดแล้ว <laughs> ทางไงทำไงดีครับ ติดตามใน อี พี ถัดไปแล้วทำใน อี พี ถัดไปเลยครับ วันพุธหน้ามาติดตามกันต่อไปกับหมอเอกับติช่านะครับยังไงก็ตามฝากช่องด้วยเนาะ ฝากตาม Doctor Ae Story เรื่องเล่าพี่หมอเอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่องติช่าด้วยนะครับ
I can teach อ้าวนะคะนี่คือช่องฉันค่ะ
โอเค แล้วเจอกันใน อี พี หน้าวันพุธหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย